คุยผ่าโลก worldtalk วันนี้นะคะมาคุยกันถึงเรื่องของสถานะทางการเงินของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นมหาอำนาจแล้วก็มีฐานทัพของอเมริกานั้นอยู่ทั่วโลกนะคะถึงเกือบ900 แห่งนะคะแต่ว่าถ้าหันมาดูสถานะทางด้านการเงินแล้วต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มีหนี้ท่วมจริงๆล้นพ้นตัวนะคะ ถ้าดูเฉพาะตัวเลขล่าสุดเอาเฉพาะหนี้ที่จะต้องนำไปจ่ายเป็นดอกเบี้ยของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นก็เรียกว่าทะลุทะลวงเลยทีเดียว1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นถ้าไปดูยอดหนี้บัตรเครดิตของคนอเมริกันนั้นก็ทำสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกันค่ะพี่โส
คืออเมริกันไม่ชาติร่ำรวยต่อไปแล้ว และคนอเมริกันโดยทั่วไปก็ไม่คนที่ร่ำรวย เพราะมีหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนบ้านหนี้ผ่อนรถหนี้สารพัดหนี้ อยู่ไปแบบชักหน้าไม่ถึงหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดหลังโควิดแล้วคนว่างงานกันเยอะ ต้องไปอาศัยพ่อแม่ นะเพื่อให้อยู่รอดให้ได้ และคนว่างงานก็ยังมีอยู่และรายได้ที่ลดลงก็มีอยู่ทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้บัตรเครดิตและสินเชื่อมากมายว่าจะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของบัตรเครดิต ซึ่งยอดเนี่ยทะลุ มากกว่า 150,000 ล้าน ต่อปีนะปีต่อปีหนี้ของการจำนองเนี่ยยอดจำนองเนี่ย
ค่ะ
พุ่งขึ้นไปถึง 12.14 ล้านล้านนะครับ
ค่ะ
หนี้รถยนต์
ค่ะ
นะ อยู่ที่ 1.6 ล้านล้าน ดอลลาร์นะครับส่วนหนี้ครัวเรือน
ค่ะ
ของคนอเมริกัน โตขึ้นอีก 228,000 ล้านดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่ามีหนี้ของบัตรเครดิตและหนี้ของนักเรียนนักศึกษาที่ไปกู้เงินมาซึ่งสูงถึง 17.29 ล้านล้านดอลลาร์ คืออเมริกาตอนนี้มีหนี้รวมหนี้สาธารณะประมาณ 33 ล้านล้านดอลลาร์
ค่ะ
มี คนประเมินกันว่า อเมริกาจะไม่มีกระดาษ พิมพ์ธนบัตรเพียงพอที่จะจ่ายหนี้คืนให้กับประเทศอื่น
นี่
และหนี้ที่มีอยู่เนี่ยอเมริกาไม่สามารถที่จะจ่ายคืนได้เลย ในตลอดชีวิตนี้ก็คือกะจะไม่จ่าย
ค่ะ
ถึงแม้จะพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ขึ้นมาใช้ก็ตามเนี่ยก็จะไม่มีเงินมากกระดาษพอที่จะพิมพ์ดอลลาร์ใช้หนี้คืนได้ สถานการณ์ของอเมริกันก็คือว่าตอนนี้ลำบากทั้งหนี้รัฐบาล หนี้ประชาชนทั้งครัวเรือนภาคครัวเรือนและหนี้ส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะบัตรเครดิตรวมถึงหนี้ที่มาจากการกู้ยืมเพื่อเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเรียกว่าล้วนแล้วแต่เป็นระเบิดเวลานะคะอย่าง student loan นะคะหรือว่ากยศเนาะ การกู้ยืมเพื่อไป เรียนหนังสือเนี่ยเหมือนบ้านเราก็มีกยศที่นั่นเขาก็มีเหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยคือหนี้จำนวนนี้เขาบอกว่าเป็นส่วนหนี้ที่มีสัดส่วนค่อนข้างจะสูงมากที่สุดเลยนะคะ
ใช่
จากบรรดาหนี้ในประเภทต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลเองเขาหยุดคือไม่ต้องให้หนี้กยศเนี่ยคือจ่ายคืนแต่ว่าในช่วงนี้ล่ะค่ะกำลังจะต้องกลับมาจ่ายคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะที่ชักหน้าไม่ถึงหลังในขณะที่หนี้กำลังพุ่งสูงแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าชะตากรรมของคนอเมริกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงภาพของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาท่ามกลางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทางเฟดเองก็ส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยอาจจะยังขึ้นไม่จบเสียด้วยซ้ำเนี่ยโอ้มันจะเป็นอย่างไรต่อไป
คือสังคมอเมริกันตอนนี้ต้องบอกว่าลำบาก
ค่ะ
เราจะเห็นในซานฟรานซิสโกมีการปล้นสะดม grab and go คือบุกเข้าไปในห้างแล้วก็แย่งชิงสิ่งของหรือทุบเอารถจากเอาสิ่งของของนักท่องเที่ยวกระเป๋าเดินทางสิ่งของสัมภาระต่างๆเนี่ย คนกำลังขาด เงิน และก็ไม่เคารพกฎหมาย แล้วก็ตัวเลขของการคงค้างบัตรเครดิตเนี่ยที่เกิน 90 วันเนี่ยมีมากถึง 9.5% เพิ่มจาก 8% ก่อนหน้านี้ซึ่งให้เห็นว่าคนอเมริกันนั้นไม่ใช่คนที่ไปไหนแล้วมีเงินดอลลาร์พกติดตัวมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่รวยก็รวยจริงมีจริงครับแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้นะ
ค่ะ
ชนชั้นกลางของคนอเมริกันกำลังแย่ลง รายได้น้อยลงและคนที่มีรายได้น้อยคนจนน่ะ
ค่ะ
40-50 ล้านคนน่ะอยู่สภาพที่ลำบากมากต้องพึ่งพา ทั้ง พวกสแตมป์คูปองซื้อสินค้าและสวัสดิการของรัฐแต่ละเดือนซึ่งอเมริกาก็มีแต่ว่ากู้กู้กู้แล้วก็ยกเพดานหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยนะอาจจะมีปัญญาที่ต้องจ่ายคืนและยอมรับสภาพ
ค่ะ
ของการผิดนัดชำระหนี้แต่ว่าเนื่องจากเป็นประเทศที่สามารถพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ได้เอง
ค่ะ
โดยไม่จำเป็นต้องมีทองคำหนุนน่ะอเมริกาก็ยังสามารถพิมพ์ดอลลาร์ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งนี่ ดอลลาร์จะหมดค่าเพราะมันเยอะเกินไปครับ
ค่ะก็จากข้อมูลตรงนี้นะคะก็มีนักวิจัยเขาดูแล้วมันบอกว่าโอ้โหนี่มันขนาดนี้เนี่ย ค่อนข้างจะประหลาดใจเพราะว่ามันสวนทางนะคะกับ ตัวเลขภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะที่เปิดเผยออกมาเนี่ยก็ ในตลาดเองเขาก็มองว่าโอ้โหยังคงแข็งแกร่งอยู่ถึงแม้ว่า ขึ้นดอกเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็รวมไปถึงตลาดแรงงานอีกด้วยก็ยังคงมีสัญญาณว่ายังคงมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแต่พอหันมาดูภาระหนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมันท่วมประเทศจริงๆ
ปัญหาที่น่ากลัวตอนนี้คือการผิดนัดชำระหนี้ ภาคครัวเรือนนะ ซึ่งเริ่มจะยาวขึ้นยาวขึ้นแม้เศรษฐกิจของสหรัฐเองก็ยังดูมีเสถียรภาพอยู่ก็ตามและตลาดการจ้างงานก็ยังพอยังโอเคอยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะ มันเป็นภาวะวิกฤต ทางด้านการเงินที่แท้จริง แล้วก็จะทำให้ ปัญหาของประเทศเนี่ยมีปัญหานอกจากการเมืองแล้วนั่นเศรษฐกิจเองก็จะถูก ทำให้ประชาชนเนี่ยหมดสภาพเพราะ หนี้ต่างๆที่เกิดจากดอกเบี้ยแพงเองก็ตามเนี่ยรายได้ไม่สามารถเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับเงินเฟ้อที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ถึงแม้จะไม่ถึง2ตัวเลข2หลักก็ตามแต่ก็มากเพียงพอที่ทำให้อำนาจการซื้อของคนอเมริกันเนี่ยลดลงมากครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องของหนี้บัตรเครดิตนะคะแล้วก็ หนี้ภาคครัวเรือนถ้ามาดูสถานะหนี้ของประเทศสหรัฐอเมริกาบ้างนะพี่โสมันท่วมประเทศขนาดไหนคะ
ใช่ ก็หนี้เขาเนี่ยมันเยอะกระทั่งที่ดอกเบี้ยที่เราคุยกันเมื่อก่อนนี่ว่าแต่ละปีต้องจ่าย1ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีเนี่ย คิดดูแล้วเนี่ยก็ หนักนะ1ล้านล้านเนี่ยเพราะว่าหนี้รวมเขามี33ล้านล้านกว่า ต่อปี มันจะเพิ่มขึ้นทุกวันถ้าดอกเบี้ยขึ้นหมายความจำนวนหนี้ก็เพิ่มขึ้นด้วยและก็ สิ่งที่นโยบายทางด้านการเงินการคลังของรัฐบาลเนี่ยยืมยืมแล้วก็ยืม
ค่ะ
ยืมเงิน และดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นด้วยและการขยับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทำให้หนี้สาธารณะหนี้ก็กองโตขึ้นมาก
ค่ะ
กลายเป็น ดินพอกหางหมูแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็มีองค์กรที่วัดความน่าเชื่อถืออย่าง Fitch Rating ก็
ค่ะ
ลดความน่าเชื่อถือของ สถานภาพของ รัฐบาลหนี้รัฐบาลในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็คือว่า อเมริกาเนี่ยตอนนี้ปัญหาหนี้เนี่ย น่ากลัวจนกระทั่ง อาจจะมีปัญหาเรื่อง ความเสี่ยงต่อการผิดนัดชำระหนี้ได้ครับ
อือหือค่ะก็ตัวเลข1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีอันนี้แค่เฉพาะดอกเบี้ยนะคะที่คำนวณมาจาก หนี้สาธารณะของประเทศนะคะเฉพาะดอกเบี้ยก็1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วตัวเลขนี้เขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าตัวภายในระยะเวลาเพียงแค่19เดือนแค่นั้นเองนะคะอันเนื่องมาจากอัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะจากประมาณ 0% เนี่ยพรวดมาอยู่ล่าสุดก็เกือบจะ 6% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าหนี้ที่มันสูงอยู่แล้วเจอดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปอีกนั้นไม่แปลกใจนะคะที่มันจะพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วค่ะพี่โส
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องมองว่าการเมืองเลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย มันจะมีผลอะไรบ้าง เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือโจไบเดนอาจจะแพ้เลือกตั้ง และโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งแต่ต้องดูเขาจะรอดคดีคุก ที่มีโอกาสติดคุกเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย10 ครั้ง ก็คือคดีเขามากมายจนกระทั่งโทษเนี่ยมันมากกว่าติดคุกตลอดชีวิต10 ครั้งก็ยังไม่หมด
ค่ะ
เนี่ยต้องรอดูเขาจะมาเป็นผู้นำได้หรือไม่ และจะมีความเปลี่ยนแปลงใน วิกฤตทางด้านการเมืองระหว่างประเทศได้หรือเปล่าแต่ช่วงนี้ อย่างเดียวที่สหรัฐอเมริกาต้องประคองคือความน่าเชื่อถือ โดยที่ไม่ให้เกิดวิกฤตไปมากกว่านี้ในแง่ของค่าเงินดอลลาร์และก็ความน่าเชื่อถือด้านขีดความสามารถในการใช้จ่าย และก็ ความอยู่รอดด้านงบประมาณโดยไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง งดจ่ายเงินเดือนเหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่เรียกว่าชัตดาวน์ก่อนหน้านี้ครับ